ฟีเจอร์สุดปังที่เราเป็นคนกำหนดการทำงานได้ จะเป็นฟีเจอร์อะไรไปดู สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเรามีฟีเจอร์เด็ดๆนะคะ จากแบรนด์ DrayTek เนี่ยที่อยากเอามาแนะนำให้กับทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกันนะคะ ซึ่งมันจะเป็นฟีเจอร์อะไรแล้วก็จะเด็ดดวงขนาดไหนนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ และฟีเจอร์ที่เราจะนำมาให้ทุกท่านได้รู้จักกันในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าฟีเจอร์ Route Policy ค่ะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะจะมีอยู่ในอุปกรณ์เราเตอร์ของแบรนด์ DrayTek ค่ะ ที่เหมาะกับกลุ่มผู้ใช้งานระดับองค์กรนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปถึงข้อดีของมันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะว่าฟีเจอร์นี้ค่ะ มันมีหน้าที่แล้วก็ใช้ทำอะไรนั่นเอง ฟีเจอร์ Route Policy นะคะ มีหน้าที่ที่ใช้สำหรับควบคุมข้อมูลค่ะ ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นคนกำหนดการทำงานของแต่ละ WAN นะคะ โดยปกตินะคะ อุปกรณ์เราเตอร์ของแบรนด์ DrayTek ที่รองรับฟีเจอร์นี้นะคะ เขาก็จะมีพอร์ต WAN มาให้ สอง พอร์ตเสมอค่ะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะ ก็จะมีการทำงานนะคะ ที่มันคล้ายคลึงกับฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Load Balancing ค่ะ แต่ข้อแตกต่างของฟีเจอร์ Load Balancing กับฟีเจอร์ Route Policy นะคะ ก็คือตัวฟีเจอร์ Route Policy เนี่ย เราเนี่ยจะเป็นคนกำหนดการทำงานของ WAN หนึ่งแล้วก็ WAN สอง เองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ WAN หนึ่งเนี่ยเราจะกำหนดไว้นะคะ ให้เป็นข้อมูลเฉพาะเกี่ยวกับองค์กรค่ะ เช่นอีเมล หรือว่างานต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับองค์กร แล้ว WAN สองนะคะ เราก็กำหนดไว้นะคะ ว่าให้เป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียก็จะให้มันออกที่ WAN สองนั่นเองค่ะ ในส่วนของการตั้งค่า WAN มีอะไรที่เราสามารถกำหนดได้บ้างล่ะ มี ไอ พี เป็นต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะ แล้วก็มี Destination Port ค่ะ และสามารถกำหนดโปรโตคอลได้นะคะ โดยจะมี ที ซี พี ยู ดี พี แล้วก็ ไอ ซี เอ็ม พี ค่ะ แถมยังควบคุม service นะคะ ให้วิ่งไปที่ วี พี เอ็น Interface ที่เราทำการเชื่อมต่ออยู่ณขณะนั้นได้อีกค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราจะส่งข้อมูลจากสาขาเล็กนะคะ ผ่าน วี พี เอ็น ไปออกที่สาขาใหญ่ได้อย่างนั้นไงคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับฟีเจอร์ Route Policy น่าสนใจแล้วก็น่าลองใช้มากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะก็ยังมีลูกเล่นนะคะ แล้วก็การตั้งค่าที่น่าสนใจเนี่ยอีกมากเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจฟีเจอร์นี้ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Easy Network หรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีซี่เน็ตเวิร์ก ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage Easy Network Line Official Account at Easy Network และ YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ